สวัสดีนะครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ ชั่วโมงนี้นะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์ คุณครูก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของแรงโน้มถ่วงของโลกครับนักเรียน นักเรียนสงสัยไหมครับว่าคำว่าแรงโน้มถ่วงของโลกคืออะไร ก่อนอื่นเลยนะครับ นักเรียนอยู่บนโลกได้โดยไม่ลอยนะครับ โดยไม่ลอยออกนอกอากาศหรือไม่ลอยไปไหนมาไหนนะครับ เท้าเราจะเหยียบพื้นตลอด เขาเรียกว่าอะไรครับ เพราะโลกของเรามีแรงโน้มถ่วงแรงดึงดูดนั่นเอง จึงทำให้เราไม่ลอยในอากาศนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรใครนะครับ เป็นผู้คิดค้นในเรื่องของแรงโน้มถ่วงนะครับโอเคครับมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ นักเรียนครับความหมายนะครับของแรงโน้มถ่วงของโลกก็คือแรงดึงดูดของโลกหรือแรงของโลกที่กระทำต่อมวลของวัตถุทุกชนิดครับบนโลก รวมถึงตัวเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์สิ่งของนะครับทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตต่างๆนะครับให้อยู่นะครับใกล้ผิวโลก ไม่ได้ลอยไปตามอากาศนะครับ ซึ่งแรงโน้มถ่วงเนี่ยก็จะดึงดูดวัตถุซึ่งกันและกันนะครับเข้าสู่จุดศูนย์กลาง นะครับทำให้วัตถุต่างๆตกลงสู่พื้นโลกเสมอครับนักเรียน นักเรียนสังเกตไหมว่าต่อให้เราโยนก้อนหินขึ้นไปสูงสูงเท่าไหร่สุดท้ายเราเป็นไงครับก็ตกลงสู่พื้นดินเช่นเดิม ก้อนหินหนักไหมหนักถ้าเปรียบเทียบกับ เม็ดนะครับเม็ดเขาเรียกว่าอะไรเม็ดโฟมเล็กๆนะครับถ้าเราโยนเม็ดโฟมขึ้นบนอากาศนักเรียนคิดว่าเม็ดโฟมจะตกลงพื้นไหมครับ ตกลงแน่นอนเพราะว่าอะไรครับเพราะโลกของเรามีแรงดึงดูดครับต่อให้วัตถุชนิดนั้นเบามีน้ำหนักน้อยนะครับ วัตถุก็จะตกลงสู่พื้นโลกเช่นเดียวกับวัตถุที่มีน้ำหนักมาก เพราะว่าอะไรครับเพราะเกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกครับโลกก็จะดึงดูดวัตถุทุกชนิดนะครับลงสู่พื้นโลกเสมอเหมือนกับตัวเราครับถ้าเราออกนอกโลกครับอยู่บน อวกาศเลยออกนอกโลกไปเลยนะครับนักเรียนคิดว่านักเรียนลอยไหม ลอยครับเหมือนกับมนุษย์ ที่ออกไปนะครับสำรวจนอกโลกนะครับก็จะมีชุดก็จะมีเชือกนะครับผูกติดกับตัวยานนะครับยานอวกาศเพื่อที่จะทำให้กลับยานได้แต่ถ้าไม่ผูกเชือกติดกับตัวยานและก็ผูกเชือกติดกับตัวนักบินอวกาศก็จะทำให้นักบินอวกาศก็จะลอยไปเรื่อยๆเลยครับไม่มีจุดหมายครับไม่มีน้ำหนักเห็นไหมครับอันนี้คือเรื่องของแรงโน้มถ่วงของโลกอยู่ในโลกนะครับทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นวัตถุหรือใครก็แล้วแต่ นะครับจะตกลงสู่พื้นโลกเสมอ แต่ถ้าอยู่นอกโลกครับมันก็จะลอยไปเรื่อยๆเพราะมันไม่มีแรงโน้มถ่วงหรือแรงดึงดูดของโลกนั่นเอง นักเรียนครับ คนที่คิดค้นนะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์คนแรกนะครับเป็นชาวอังกฤษนะครับเป็นผู้ค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลก ค้นพบอย่างไรจากการสังเกตครับการตกของผลแอปเปิลครับนักเรียน ในขณะที่เขานั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลนะครับก็จะมีอะไรครับ ก็จะมีผลแอปเปิลตกลงสู่พื้น ลูกนี้ก็ตกสู่พื้นลูกต่อมาก็ตกสู่พื้นเขาจึงคิดค้นครับ คิดค้นว่าโลกของเรามีแรงอะไรทำไม ผลแอปเปิลถึงตกลงสู่พื้นทุกๆลูก เขาก็เลยมีการคิดค้นมีการ ไต่นะครับเกี่ยวในเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์นะครับก็ได้ตั้งชื่อว่าแรงโน้มถ่วงของโลกผู้ที่คิดค้นก็คือเซอร์ไอแซคนิวตันครับนักเรียนจำมาเลยนะเซอร์ไอแซคนิวตันคือนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษนะครับเป็นผู้ค้นพบแรงโน้มถ่วง นะครับเป็นผู้ค้นพบแรงโน้มถ่วงนะครับเซอร์ไอแซคนิวตันนักเรียนจำไว้ให้ขึ้นใจนะครับ ทีนี้นะครับแรงโน้มถ่วงของโลกที่เกิดนะครับกับปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างเช่นฝนตกครับนักเรียนฝนอยู่ด้านบนนะครับอยู่บนอากาศตกลงมาสู่พื้นโลกเพราะอะไรครับเพราะมันเป็นแรงดึงดูดนะครับตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดินหรือหินถล่ม นะครับดาวตกหรือฝนดาวตกนะครับหลุมอุกกาบาต ธารน้ำแข็งอุทกภัยนะครับอันนี้คือไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเสมอนะครับนักเรียนอันนี้เพราะอะไรครับเพราะแรงโน้มถ่วง เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับโอเคครับวันนี้ครูก็มีงานให้นักเรียนทำนะครับเป็นการตอบคำถามทั้งหมด3คำถามนะครับคำตอบอยู่ที่ไหนคำตอบอยู่ในคลิปวิดีโอที่ครูสอนมานะครับ โอเคครับเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ